งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส 9 ตุลาคม พุทธศักราช 2516
ร้อยมาลัยไหว้กราบด้วยซาบซึ้ง ท่านคือหนึ่งเพชรงามเลอล้ำค่า อดีตสู่ปัจจุบันนั้นตรึงตรา ทุกเวลานาทีที่ท่านทำ ล้วนสรรสร้างความสุขให้ทุกสิ่ง เพื่อองค์กรเยี่ยมยิ่งทุกเช้าค่ำ ครั้นท่านลาเราทั้งหมดขอจดจำ ท่านคือผู้ชี้นำสู่การดี
คุณครูพจนาถนุกูลขาม ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดตาก วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ เกิดเมื่อวันที่ 22 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2505 ประวัติการรับราชการ เข้ารับราชการเมื่อวันที่ 12 มิถุนายน พุทธศักราช 2541 ที่สำนักงานศึกษาธิการอำเภอศรีนคร สังกัดสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสุโขทัย เมื่อวันที่ 12 มิถุนายน พุทธศักราช 2541 ดำรงตำแหน่งนักวิชาการศึกษา เมื่อวันที่ 16 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2542 ดำรงตำแหน่งนักวิชาการศึกษา เมื่อวันที่ 9 ตุลาคม พุทธศักราช 2545 ดำรงตำแหน่งนักวิชาการวัฒนธรรม เมื่อวันที่ 24 ธันวาคม พุทธศักราช 2547 ดำรงตำแหน่งครู เมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2549 ดำรงตำแหน่งครู เมื่อวันที่ 27 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2553 ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการกศน.อำเภอท่าสองยาง เมื่อวันที่ 7 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2554 ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองตาก เมื่อวันที่ 1 มิถุนายน พุทธศักราช 2558 ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดสมุทรสงคราม เมื่อวันที่ 30 มิถุนายน พุทธศักราช 2558 ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดตากจนถึงปัจจุบัน คุณครูพจนาถ นุกูลคาม อุปนิสัยเป็นคนรักครอบครัวรักบิดา ประวัติการเข้ารับราชการคุณครูมัณฑนาแสนหาร ตำแหน่งครูกศน.ตำบล เกิดเมื่อวันที่ 6 เมษายน พุทธศักราช 2505 ที่บ้านเลขที่ 41 หมู่ที่ 3 ตำบลประดาง อำเภอวังเจ้า จังหวัดตาก เข้ารับราชการเมื่อพุทธศักราช 2536 ที่ศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนจังหวัดตาก เมื่อเดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2536 ดำรงตำแหน่งครูประจำกลุ่มบ้านเด่นวัว เมื่อพุทธศักราช 2542 ดำรงตำแหน่งครูกศน.ตำบลหนองบัวเหนือ พุทธศักราช 2542 ดำรงตำแหน่งครูกศน.ตำบลหนองบัวใต้ พุทธศักราช 2559 จนถึงปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งครูกศน.ตำบลไม้งาม คุณครูมัณฑนาแสนหาร อุปนิสัย เป็นคนเห็นอกเห็นใจผู้อื่นเสมอ ช่วยเหลืองานโดยไม่หวังผลตอบแทน ทำงานในชุมชนด้วยความเต็มใจ ตั้งใจทำงานที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มที่ มีความรับผิดชอบ ชอบความยุติธรรม สนุกสนานเป็นบางเวลา เป็นคนตรงไปตรงมา มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ และมีการแบ่งปัน ประวัติการเข้ารับราชการ คุณครูสุภลักษณ์มูลกันทา ตำแหน่งครูกศน.ตำบล เกิดเมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม พุทธศักราช 2505 ที่บ้านเลขที่ 19 หมู่ 5 บ้านท่าปุย ตำบลสามเงา อำเภอสามเงา จังหวัดตาก เข้ารับราชการเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2529 ที่ศูนย์บริการการศึกษานอกโรงเรียนอำเภอสามเงา เมื่อวันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2529 ถึงวันที่ 30 กันยายน พุทธศักราช 2532 ดำรงตำแหน่งครูอาสาสมัครกศน.อำเภอสามเงา เมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม พุทธศักราช 2536 ถึงวันที่ 30 กันยายน พุทธศักราช 2539 ดำรงตำแหน่งครูอัตราจ้าง กรมสามัญศึกษา โรงเรียนสามเงาวิทยาคม เมื่อวันที่ 18 ตุลาคม พุทธศักราช 2540 ถึงวันที่ 8 มกราคม พุทธศักราช 2553 ดำรงตำแหน่งครูศูนย์การเรียนชุมชนตำบลสามเงา เมื่อวันที่ 9 มกราคม พุทธศักราช 2553 จนถึงปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งครูกศน.ตำบลสามเงา คุณครูสุภลักษณ์มูลกันทามีจรรยาบรรณต่อตนเอง ใส่ใจศึกษาค้นคว้าริเริ่มสร้างสรรค์ความรู้ใหม่ที่เกี่ยวกับวิชาชีพอยู่เสมอ มีความรู้ รอบรู้ทันสมัย ทันเหตุการณ์ สามารถนำมาวิเคราะห์กำหนดเป้าหมายแนวทางพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงทางด้านเศรษฐกิจสังคมการเมืองการอาชีพและเทคโนโลยี แสดงออกทางร่างกาย กริยาวาจาอย่างสง่างาม เหมาะสมกับกาลเทศะ จรรยาบรรณต่อวิชาชีพ มีความเชื่อมั่น ชื่นชม ภูมิใจในความเป็นครูและองค์กรวิชาชีพครู ว่ามีความสำคัญและจำเป็นต่อสังคม เป็นสมาชิกองค์กรวิชาชีพครู และสนับสนุนหรือเข้าร่วม หรือเป็นผู้นำในกิจกรรมพัฒนาวิชาชีพครู ปกป้องเกียรติภูมิของครูและองค์กรวิชาชีพ จรรยาบรรณต่อผู้รับบริการ กระทำตนเป็นแบบอย่างที่ดี สอดคล้องกับคำสอนของตน และวัฒนธรรมประเพณีอันดีงาม ไม่รับหรือแสวงหาอามิสสินจ้าง หรือผลประโยชน์อันมิควรจากศิษย์ สร้างความรู้สึกเป็นมิตร เป็นที่พึ่งพาและไว้วางใจได้ของศิษย์แต่ละคนและทุกคน พูดจาสุภาพและสร้างสรรค์โดยคำนึงถึงผลที่จะเกิดขึ้นกับศิษย์และสังคม จรรยาบรรณต่อผู้ร่วมประกอบวิชาชีพ ให้ความร่วมมือ แนะนำ ให้คำปรึกษาแก่เพื่อนครูตามโอกาสและความเหมาะสม ให้ความช่วยเหลือด้านทุนทรัพย์ สิ่งของ แด่เพื่อนครูตามโอกาสและความเหมาะสม เข้าร่วมกิจกรรมของชุมชน รวมทั้งให้คำปรึกษา แนะนำแนวทางวิธีการปฏิบัติตนปฏิบัติงาน เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในชุมชน จรรยาบรรณต่อสังคม เป็นผู้นำในการวางแผน การดำเนินการเพื่ออนุรักษ์ และพัฒนาภูมิปัญญาท้องถิ่นและวัฒนธรรม สนับสนุนส่งเสริมเผยแพร่ และร่วมกิจกรรมทางประเพณีวัฒนธรรมของชุมชนอย่างสม่ำเสมอ คติพจน์ในการทำงาน ทำวันนี้ให้ดีที่สุด ประวัติการเข้ารับราชการ คุณครูธนพัฒน์ อินอุตมา ตำแหน่งครูอาสาสมัครกศน.พื้นที่สูง เกิดวันที่ 17 มกราคม พุทธศักราช 2505 บ้านเลขที่ 54 คางวิบาล อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก เข้ารับราชการเมื่อวันที่ 7 พฤษภาคม พุทธศักราช 2564 สสช.บ้านห้วยผักกูด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก พุทธศักราช 2543 เป็นครูนิเทศกลุ่มบ้านตะโปปู่ พุทธศักราช 2545 เป็นครูนิเทศกลุ่มบ้านทีสนอ พุทธศักราช 2558 เป็นครูนิเทศกลุ่มบ้านแม่ลอทะ
อาทิตย์เคลื่อนเลื่อนลอยคอยให้ค่ำ เปรียบเหมือนคำว่าเกษียณเวียนมาถึง เมื่อผลงานผ่านพ้นไปให้คำนึง ความลึกซึ้งจึงอาวรณ์ก่อนอำลา เคยคู่เคียงเพียงร่วมงานเหมือนบ้านใหญ่ เมื่อจากไปให้คำนึงคะนึงหา ตลอดปีตลอดไปไม่โรยรา ถึงแม้ฟ้าจะมืดมิดคิดถึงกัน จากพี่น้องกัน กศน.